เนี่ยอยู่ที่เนี่ยนักเรียนแบบ
โอ้ยป่า
เนี่ยลองเอาขนมเนี่ยปลาเนี่ยไหมเนี่ย
ตัวไม่ใหญ่
ใหญ่
อืม มีฝูงเล็ก
ตัวใหญ่มีต้องเอาอะไรไปหว่านต้องไปหว่านตรงนู้น
ตัวมันยังไม่ใหญ่
เนี่ยอยู่ใกล้นี่นะโอ้นั่นน่ะขาวสีขาว
ปลาเผือก
เนี่ย
ตัวไม่ใหญ่ตัวเล็กไม่เหมือนที่นู่น วัดอะไรมะ
ถือดีๆเดี๋ยวจะหล่นไป
ดูปลาเผือกอะ ปลาสวายเผือก
อยู่ข้างล่างเขาแอบหาอยู่
ที่บ้านหลานชายเป็นพระนะที่โน่นบางเลนน่ะ
อืม
อยู่ข้างล่าง
พวกเอาไอ้นั่นมา
นะ
เขาแอบหาปลาอยู่ข้างล่าง
ตักข่ายมากักเลยนะ นั่นตัวใหญ
มันก็ว่าไปใครมันจะไปแอบอยู่ใต้นะ
่ นี่ตัวเล็กนะ เพิ่งจะโต
เขาไม่รัดไม่เชื่อเขาแอบหาปลาอยู่ข้างล่าง
อ้าวมาแล้วนี่หว่า ไปแล้วซื้อขนมแล้วนะโยต้องไปตรงโน้นรัด
นะ
โน่นต้องไปตรงโน้น
นี่มาตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวมันก็วิ่งเข้าตูด
ไปสินะเตี้ยไปถ่ายตรงโน้น
มันก็ปลิวมานี่ไง
เออ นั่นไงตัวใหญ่ก็มี ตัวใหญ่ ว้ายเออต้องไปที่กระไดนู่น น้ำมันไหล ชอบจริงๆไอ้เลี้ยงปลาเนี่ย
ลมมันแรง
เออ เห็นไหม อ้าวหกหมด
เอาเอา ลมเงยเงยเนี่ยล่นหัวทิ่มไปไม่คุ้ม
ไม่ลมมันพัด ปลามันกินนะ มันเบาด้วยขนมนี่มันไม่รู้นะขนม นะ
อืม
เทไปเลย เนี่ยมันลอยมาเนี่ยปาล์มอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปแล้วไปแล้ว เออเทไปเลย
เรียกกับกระเป๋าเจ้าของร่วง
พออยู่
โน่นต้องเอาโน่นน่ะ
อืม
นั่นที่ก็ตักโน่นแล้ววานนั่น เนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะ
มันไม่ค่อยกินนะขนมปัง มันไม่ค่อยกินขนมปังนะ
เออ แล้วเนี่ยโอ้โหมาเป็นแพเลย
มันมาดักอยู่ใต้ถุน
อืม เขาไม่ให้นกหรอก
นกก็อยาก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาขนมมามันก็หมด เข้าปาก
ตัวรุ่นเดียวเท่านั้น
อืม
ไม่มีใหญ่ไม่มีใครคุมใคร
ตัวใหญ่อยู่ข้างในไม่กล้าออกมา
อืม นี่นู่นปลาอะไรมึงเห็นมันเนี่ยแต่ดอกลายๆนั่นนะสวยนะ
อืม
ตัวน้อยๆมันปลากระทิงลายแต่มันไม่ใช่
อืม
ปลาเสือ
อืม มันเข้าใจมารอนะเนี่ย
อืม
เอาปากรองรับเลย
น้ำมันไหลลง นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว